เบิ่งรถไฟ
มาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวเอามือถือมาประไทยนะ ไทยแล้วไปอยู่พุทธไทย
คือว่าเบิ่งฉันนั่นคือว่า ยาว
ข่าวไทยแล้วเขาจะส่งอยู่
สวัสดีครับท่านผู้ชมมาพบกันอีกแล้วกับช่อง praisanee paplearn ผ่านไปแล้วกับการมอบขบวนรถไฟจีนให้แก่ลาวแต่ยังมีกระแสในจีนเมื่อเห็นปฏิกิริยาชาวลาวต่อขบวนรถไฟสายประวัติศาสตร์ เรามาฟังคอมเมนต์ชาวจีนกันว่าพวกเขาจะรู้สึกเช่นไรเมื่อเห็นคลิปนี้แล้ว โดยผมจะใช้ Google แปลข้อความอัตโนมัติมาให้รับฟังกันนะครับ เริ่มจากคอมเมนต์แรกกันเลยครับ แม้จะไม่เข้าใจสักประโยคแต่ก็ยังสัมผัสได้ถึงความสุขของผู้คน ฉันหวังว่าประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้จะเป็นกำลังใจให้กับจีนและสร้างชีวิตที่ดีขึ้น ข้อความถัดไปกันเลยนะครับ ยายเฒ่าต่างพากันออกมาดูซึ้งใจหวังเป็นอย่างยิ่งว่ามิตรภาพระหว่างจีนกับลาวจะแน่นแฟ้นดังก้อนหิน ข้อความถัดไปเลยครับ ชาวบ้านมีความสุขจริงๆ สำหรับข้อความถัดไปครับ ภูมิใจที่บ้านเกิดสามารถช่วยประชาชนในประเทศอื่นๆได้พัฒนาร่วมกันอย่างเป็นรูปธรรม หัวเราะอย่างมีความสุขพวกเขามีความสุขจริงๆ คลิปนี้มาแรงใครๆก็ชอบขอให้มีเสียงมากขึ้น เรียบง่ายและจริงใจ สำหรับข้อความถัดไปครับ เพื่อนที่เข้าใจภาษาลาวแปลสิ่งนี้ที่พูดในวิดีโอที อาจจะไม่เข้าใจคำพูดนะครับ มีความสุขจากก้นบึ้งของหัวใจ การขยายตัวสู่กรุงเทพนั้นยอดเยี่ยมมาก สำหรับข้อความถัดไปกันเลยนะครับ ดีใจด้วยนะคะที่จีนนำพาความเจริญก้าวหน้ามาให้ ฉันหวังว่าจะสามารถเข้ากรุงเทพได้ในเร็วๆนี้ และฉันสามารถนั่งรถไฟความเร็วสูงกลับประเทศจีนได้ และคอมเมนต์สุดท้ายนะครับ ฉันหวังว่าประเทศเพื่อนบ้านจะร่วมมือกับจีนเพื่อสร้างพัฒนาเศรษฐกิจ ความเป็นอยู่ของผู้คนและความรุ่งเรืองของประเทศต่อไป ครับและนี่ก็เป็นคอมเมนต์ชาวจีนบางส่วนนะครับ หลังจากพวกเขาได้ชมคลิป สำหรับเพื่อนๆมีความคิดเห็นเช่นไรคอมเมนต์พูดคุยกันได้ครับ วันนี้ต้องไปแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ